ขยี้อนิเมะขอเสนอมหายุทธหยุดพิภพ ภาคที่ ห้า คัดเลือกตัวแทนสงครามร้อยแคว้นรินฟ้าเนี่ยมองหลินหยางเทียนด้วยความตื่นเต้นมากสองมือเนี่ยสั่นไปหมดหลินหยางเทียนนับว่าเป็นอัจฉริยะตระกูลหลินอย่างแท้จริงไม่ว่าเขาจะเจอกับศัตรูแบบไหนเขาก็ชนะมาได้ตลอดที่ผ่านมาหลินฟ้านไม่ได้เห็นพลังของหลินหยางเทียนอย่างแท้จริงหลินฟานครั้งนี้ดูเหมือนว่าตระกูลหลินเนี่ยจะไม่ได้กลับบ้านมือเปล่าแล้วนะแต่ยังไงซะคนชนะคนสุดท้ายต้องเป็นตระกูลหวังของข้าแน่ เมื่อเห็นสิ่งนี้เนี่ยหวังเหลยก็พูดขึ้น ในใจหลินฟ้าเนี่ยมีทั้งความนับตื่นเต้นและความปิติ เขาไม่สนใจคำพูดประชดประชันหวังเหลยเลยสักพักเนี่ยเขาสงบและมองประตูบานสุดท้ายอย่างน้อยก็ยังมีหวังอยู่หลินตงอย่าบอกนะว่าเจ้าแพ้กับหลินหยางเทียนเสียแล้วเจ้าควรรู้ถึงความสำคัญในการคว้าตำแหน่งเพื่อตระกูลหลินเจ้าและหลินหยางเทียนเสมือนน้ำกับไฟหากเจ้าแพ้ความสำเร็จที่ผ่านมาจะหายไปจนหมด หลินฟ้าเนี่ยสับสนเหมือนกันเขามีความสุขกับชัยชนะหลินหยางเทียนก็จริงขณะเดียวกันเขายังเสียใจที่ต้องเลือกคนใดคนหนึ่งจากอัจฉริยะทั้งสองคนถ้าพูดตามจริงแล้วหลินตงอาศัยทรัพยากรที่น้อยมากๆของตระกูลสาขาจนมาถึงระดับเดียวกับหลินหยางเทียนได้นับว่าเหนือกว่าหลินหยางเทียนไปแล้วระดับหนึ่งแต่ต้องบอกว่าโลกเราไม่ยุติธรรมการเสียสละเจ้าอาจจะมากกว่าคนอื่นแต่ผลตอบแทนที่ได้รับกลับไม่เท่ากับคนพวกนั้น นอกห้องโถงทั้งสี่คนก็ต่างแสดงความยินดีกับกันและกันพวกเขาเนี่ยเคยได้ยินชื่อเสียงของกันและกันมาบ้างแล้วถึงแม้พวกเขาจะเป็นจอมยุทธที่โดดเด่นทั้งหมดแต่พวกเขาไม่กล้าเย่อหยิ่งใส่กันและกันตอนนี้ เวลานี้เราได้ผู้ชนะสี่คนข้าไม่แน่ใจว่าคนสุดท้ายจะเป็นใครกันแน่มัวหลิงมองประตูบานสุดท้าย หากข้าเดาไม่ผิดไม่ใช่หลินตงก็ต้องเป็นหวังจงที่ผ่านออกมา ตู้หยุนเนี่ยพูดเขารู้ว่าทั้งสองคนนี้เนี่ยมีความสามารถที่มาถึงรอบสุดท้ายจากนั้นเขาก็หันไปมองคนที่เหลือแม้ว่าการประลองก่อนหน้าจะรุนแรงแต่ยังไม่ถึงขั้นเรียกว่าที่สุด ถ้าเขาคนใดคนหนึ่งปะทะกับหลินตงหรือหวังจง ถึงจะชนะก็คงไม่มีสิทธิ์ยืนอยู่ตรงนี้ด้วยท่าทีแบบนี้แน่ต้องออกมาอย่างสะบักสะบอม ถึงหลินตงจะเก่งกาจแต่ก็สู้หวังจงไม่ได้หรอก หลินหยางเทียนเนี่ยพูดขึ้นเขารู้ถึงพลังของหวังจงดีแม้หลินตงจะแข็งแกร่งแต่ในใจของเขาเนี่ยไม่เชื่อว่าหลินตงจะชนะมาได้หลินหยางเทียนหลินตงเป็นคนตระกูลหลินนะแปลกจริงๆที่เห็นเจ้าเข้าข้างฝ่ายตรงข้ามแทนที่จะชื่นชมคนของตัวเอง หมันซันเองก็พูดตรงๆเลย พวกเขารู้ชัดเจนว่าการประลองเนี่ยหรือการปะทะเพื่อตำแหน่งสุดท้ายระหว่างหวังจงกับหลินตงจะหนักหนาและรุนแรงมากอาที่จริงเหนือกว่าการประลองพวกเขาเนี่ยไปหลายเท่าแล้ว จากมุมใดมุมหนึ่งเนี่ยหลินตงและหวังจงโชคร้ายที่ต้องมาเจอกันเองเสือสองตัวยังไงเนี่ยเมื่อต่อสู้กันแล้วต้องบาดเจ็บทั้งสองฝ่ายแน่ ข้าพูดตามความจริงผลลัพธ์คงอีกไม่ช้าแหละรอดูได้เลย หลินหยางเทียนเนี่ยหัวเราะเขามองเหมือนว่าเขาเห็นแล้วว่าใครจะแพ้เขาตัดสินไปแล้วว่าหลินตงยังไงก็ต้องแพ้และเมื่อถึงเวลานั้นเขาจะกลายเป็นอัจฉริยะอันดับหนึ่งเหมือนเดิมและเมื่อถึงตอนนั้นเนี่ยไม่จำเป็นต้องรอให้เขาสั่งด้วยซ้ำคนตระกูลหลินก็จะกำจัดหลินตงและตระกูลสาขาเมืองเหยียนไปเอง ฮ่าฮ่าข้าคิดต่างจากพี่หลินหยางเทียนนักข้ากลับคิดว่าตำแหน่งสุดท้ายจะต้องเป็นของหลินตงเมื่อถึงเวลานั้นข้าคงต้องขอแสดงความยินดีกับตระกูลหลินที่สามารถคว้าตำแหน่งชนะเลิศได้ถึงสองตำแหน่งเหตุการณ์แบบนี้ไม่ได้เกิดขึ้นในแคว้นต้าเหยียนมานานแล้วมั่วหลินกลับชื่นชมหลินตงมากกว่าหวังจง องค์ชายสามช่างเป็นคนที่เชื่อมั่นจริงๆกระหม่อมเนี่ยขอคารวะเลยแต่กระหม่อมเกรงว่าคนบางคนไร้วาสนาเนี่ยยังไงตะเกียกตะกายให้ตายก็ไปไม่ถึง หลินหยางเทียนยังคงหัวเราะด้วยความรู้สึกดีใจ และประตูนั้นก็เปิดออกแต่เปิดออกด้วยวิธีการพังทลายออกมาหลังจากประตูนั้นแตกพลังหยวนน่ากลัวก็ปรากฏดัชนีทั้งสี่ก็พุ่งออกมา เมื่อดัชนีโบราณระเบิดลำแสงสีแดงเข้มก็พุ่งออกมา รอยฝ่าเท้าเหยียบย่ำบนพื้นผ่านประตูออกมาก่อนลำแสงจะค่อยๆหาย เหตุการณ์ที่เกิดนั้นทำให้ทั่วบริเวณเงียบกริบแต่มองเป็นตาเดียวกัน แต่ละคนเนี่ยขยี้ตาเพื่อดูว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันคืออะไรกันแน่หวังเหริงและหวังเยี่ยนเนี่ยมีสีหน้ายินดีเพราะคนที่ปรากฏตัวออกมาคือหวังจงนั่นเองเห็นแบบนั้นทางด้านหลินฟ่านก็รู้แล้วว่าตอนนี้เนี่ยผลการประลองระหว่างหลินตงกับหลินหยางเทียนได้ถูกตัดสินไปแล้ว ฮ่าฮ่าการปรากฏตัวหวังจงเนี่ยทำให้หวังเหลยนั้นหัวเราะมาด้วยความสุขอย่างไรซะตอนที่เขากำลังหัวเราะหวังจงกากเลือดออกมาและหงายหลังลงไปดังตึงพอเห็นแบบนั้นหวังเหลยเนี่ยหยุดเลยเสียงหัวเราะขาดหายไป ฝูงชนก็ตกใจแต่กลับมีเสียงนะฝีเท้าดังออกมาอีกหนึ่งเสียงค่อยๆเดินออกมาอย่างช้าๆข้าขอบอกว่าคนชนะไม่จำเป็นต้องเป็นคนแรกที่ก้าวพ้นประตูไปหรอกนะ ชายหนุ่มที่เดินออกมาจากโถงนั้นมองทุกคนบนกำแพงและถามขึ้น ภาพที่เกิดต่อหน้าตอนนี้ทำให้หลายคนเหวอแดกไปเลยก็ว่าได้ นอกคงโถงตอนนี้เงียบกริบแม้กระทั่งฮ่องเต้ที่เป็นตำนานอย่างมั่วจิ้งเทียนยังต้องมองหลินตงด้วยความงงหลังจากนั้นก็มองหวังจงที่ตอนนี้นอนจมกองเลือดพวกเขาเพิ่งรู้ว่าตอนนี้พวกเขาตัดสินผู้ชนะเร็วเกินไปเพราะผู้ชนะคนสุดท้ายเดินออกมาคือหลินตงนั่นเองหลังจากนั้นพวกเขาก็มองสลับกันไปคนหนึ่งบาดเจ็บสาหัสไม่ได้สติอย่างหวังจงกับอีกคนที่เดินออกมาอย่างสบายสบายโดยมีแค่คราบเลือดเปื้อนอยู่ตามตัวตอนนี้พวกเขารู้แล้วว่าใครกันแน่ที่เป็นผู้ชนะหลินตงคือผู้ชนะในการแข่งขันครั้งนี้ขนาดต่อให้เป็นหลินฟ่านกับหวังเหลยเนี่ยก็ยังตกใจเหมือนกันและก็งงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น พวกเขาเนี่ยไม่คิดว่าบทสรุปมันจะออกมาเป็นแบบนี้คนที่ออกมาก่อนคนแรกกลับไม่ใช่คนที่ชนะและสำคัญไปกว่านั้นก็คือชื่อหลินตงเนี่ยไม่ได้ดังเปี้ยงป้างเป็นพลุแตกเหมือนกับหวังจงเนื่องจากหวังจงเนี่ยดังมานานแล้วและหลายคนก็ต่างลงพนันว่าเขาน่าจะเป็นคนที่ชนะในงานคัดเลือกตัวแทนรอบนี้ติดหนึ่งในห้าแน่นอน ดังนั้นเนี่ยเมื่อพวกเขาพบว่าคู่ต่อสู้คนสุดท้ายหวังจงคือหลินตงพวกเขาต่างเนี่ยรู้สึกว่าหลินตงนั้นโชคร้ายเกินไปดาวรุ่งพุ่งแรงต้องมาแพ้ในรอบนี้ แม้แต่หลินฟ่านเองก็ไม่กล้าตั้งความหวังไว้ว่าหลินตงจะชนะแต่ทว่าทุกอย่างเนี่ยกลับไม่เหมือนที่คิด เพราะทุกคนเห็นหวังจงนอนหมดสติส่วนหลินตงยืนอย่างสบายพวกเขารู้ทีว่าศึกใหญ่ที่เกิดขึ้นภายในห้องโถงนั้นเนี่ยหลินตงประสบความสำเร็จในการต่อสู้และชนะมาได้และเมื่อเห็นชายหนุ่มเดินออกมาตอนที่ทุกคนเนี่ยรู้แล้วว่าผู้ชนะห้าคนมีใครบ้างพวกเขาต่างอิจฉาตระกูลหลินที่สามารถครองตำแหน่งได้ถึงสองตำแหน่งด้วยกันในการแข่งขันครั้งนี้สำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยในแคว้นต้าเหยียนนะครับจะเล่าสืบต่อกันไปอีกนานชั่วนานเพราะทรัพยากรในการสร้างอัจฉริยะคนหนึ่งนั้นไม่ใช่น้อยๆหนึ่งกลุ่มอิทธิพลสามารถสร้างได้แค่คนเดียวดังนั้นเนี่ยต่อให้เป็นราชวงศ์เองก็สร้างได้เพียงแค่องค์ชายสามคนเดียวเท่านั้นและอีกอย่างหนึ่งก็คือผู้คนเนี่ยต่างลงความเห็นกันแบบนี้ว่าตระกูลหลินเนี่ยได้ตำแหน่งชนะเลิศไปสองตำแหน่งเพราะโชคล้วนๆหลินตงเนี่ยมาจากตระกูลสาขาที่ไม่เคยใช้ทรัพยากรจากตระกูลหลักเลยแม้แต่นิดเดียวแต่เขาสามารถมีความสามารถเทียบเท่ากับหลินหยางเทียนได้และตระกูลหลินก็ได้อัจฉริยะมาแบบฟรีๆโดยที่ไม่ต้องลงแรงอะไรสักอย่างหนึ่งและไม่พอหลินตงยังชนะหวังจงได้อีกนี่เขาเรียกว่าโชคในมหาโชคชัดๆและความโชคดีแบบนี้แหละที่ทำให้หลายคนอิจฉาหลินฟานข้าขอแสดงความยินดีด้วยจริงๆมัวจิงเทียนเองก็มองหลินฟานและพูดออกมาฟาบาททรงรอได้แล้วหลินฟานคือสติรีบยกมือคารวะคืน แต่ใบหน้าเนี่ยยังคงมีความดีใจมากตอนนี้เขารู้สึกเนี่ยตาผ้าไปหมดเขาไม่คิดว่าตระกูลหลินจะสามารถคว้าชัยชนะได้ถึงสองตัวแทนด้วยกัน จำนวนครั้งที่จัดงานยิ่งใหญ่เช่นนี้เกิดขึ้นในแคว้นต้าเหยียนนับครั้งได้เลยแต่โชคชะตาไม่น่าเชื่อกลับมาถึงตระกูลหลินในวันนี้จังหวะที่หลินฟ้านเนี่ยดีใจแบบมากๆหวังเหลยเองเนี่ยกลับรู้สึกเสียใจมากๆหน้าขาวเป็นกระดาษ และมองร่างหวังจงเนี่ยที่บาดเจ็บหนักเนื่องจากไม่อยากเชื่อหวังจงที่คว้าชัยชนะตัวแทนขุนศึกในแว่นแคว้นเนี่ยมาได้แบบง่ายๆแต่กลับต้องมาแพ้กับหลินตงคนที่มาจากไหนก็ไม่รู้เป็นไปได้ยังไงกันหวังเยี่ยนเองก็ตัวสั่นเนี่ยเขาไม่อยากจะเชื่อกับสิ่งที่เกิดขึ้นเขาเองก็มีความมั่นใจในพี่ชายเขาว่าต้องชนะแน่และเขารอเยาะเย้ยหลินตงอย่างเต็มที่แต่ความจริงกลับเล่นตลกกับเขา หวังเยี่ยนเองก็มองร่างที่บาดเจ็บนั้น ความเชื่อมั่นทั้งหมดเนี่ยหายไปแล้วเขาไม่อยากเชื่อว่าเทพสงครามในใจเขาตอนนี้ตกอยู่ในสภาพน่าอนาถจากฝีมือคนที่มองว่าเป็นแค่มดปลวกในสายตาเขาเมื่อสองปีก่อนแต่ความจริงก็คือความจริงต่อให้เขาจะไม่เชื่อยังไงความจริงมันก็เปลี่ยนแปลงไม่ได้ และความจริงนั้นไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้เพราะคนหนึ่งคนเดียวที่ไม่เชื่อลินตงเนี่ยมองหวังจงที่บาดเจ็บหนักและมองดูแผลตามตัวที่มากมายแต่เขาเองก็รู้สึกดีมากขึ้นแล้ว หลังจากนั้นเขาก็มองพวกมั่วหลิงตอนนี้เขารู้สึกสาปแช่งตัวเองในใจ เจ้าผู้นี้เอาชนะแบบง่ายดายเสื้อผ้าแทบไม่หลุดลุ่ยแต่เขาต้องระเบิดศึกเป็นตายกับเจ้าหวังจงกว่าจะชนะมาได้ฮึฮึยินดีด้วยพี่หลินตงก่อนหน้าข้าบอกแล้วว่าหลินตงต้องชนะแน่แต่ไม่คิดว่าความจริงจะมาถึงเร็วแบบนี้มั่วหลิงเนี่ยพูดออกมาเหมือนจะให้หลินหยางเทียนได้ยินเจ้าหรือหลินตง ช่างสมชายชาตรีจริงๆแม้แต่หวังจงก็ไม่ใช่คู่มือของเจ้าโชคดีที่ข้าไม่ได้สู้กับเจ้าไม่เช่นนั้นคงต้องหมดโอกาสแน่ จอมคนแห่งหุบเขาป่าเถื่อนหมันซานเองก็รู้สึกชื่นชมในตัวของหลินตงเช่นเดียวกันไม่ว่าชายคนนี้จะป่าเถื่อนแต่ก็ไม่ใช่คนโง่เขาเข้าใจดีในการประลองของทั้งห้าคู่การต่อสู้หลินตงกับหวังจงนั้นนับว่าเป็นที่สุดแล้วหลินตงกับหวังจงเนี่ยนับว่าเป็นอีกสองคนที่มีความสามารถมากถ้าเขาไม่เจอกับมั่วหลิงแห่งราชวงศ์แล้วก็นะโอกาสชนะของพวกเขาทั้งคู่เนี่ยมีมากเกินแปดส่วนแน่นอนแต่เสียดายพวกเขาทั้งคู่ต้องมาสู้กันเองและจากสภาพที่เห็นนั้นเป็นการต่อสู้ที่รุนแรงถึงขนาดที่ว่าเป็นตายเนี่ยเกิดขึ้นได้ตลอดและสมมติฐานเหล่านี้เนี่ยมาจากสภาพของหวังจงที่น่าสมเพชและนอนอยู่บนพื้นนั้น หลังจากการต่อสู้นั้นหลินตงก็ได้เป็นผู้ชนะนั่นบอกได้ว่าหลินตงเนี่ยแข็งแกร่งขนาดไหนและมากกว่าหวังจงด้วยมันซันเนี่ยรู้สึกว่าเทียบกันในห้าคนแล้วคงมีเพียงแค่มั่วหลิงที่พอจะสู้กับหลินตงได้จริงๆและตู้หยุนแห่งสำนักตาข่ายสวรรค์เนี่ยเขาเองก็มองหลินตงแล้วรู้สึกว่าคำเตือนของเจ้าสำนักเนี่ยเป็นจริงที่เตือนให้เขาเนี่ยระวังหลินตงไว้เพราะคู่ต่อสู้คนนี้มันน่ากลัวมาก หลินตงเองแสดงความสุภาพต่อมั่วหลิงหมันซันและตู้หยุนเขาเนี่ยยกมือขึ้นและพูดว่าเพราะข้าโชคดีดูเหมือนเจ้าจะโชคดีจริงๆเจ้าคงอาศัยจังหวะหวังจงประมาทโจมตีจุดอ่อนเขาสิ หลินหยางเทียนนั้นก็เงียบอยู่พักหนึ่งสุดท้ายก็พูดออกมาแล้วหัวเราะก่อนเขาจะเห็นหลินตงเขาตัดสินผลแพ้ชนะทั้งคู่ไปแล้วทว่าเขาไม่คิดว่าสถานการณ์นั้นกลับเปลี่ยนไป เจ้าควรจะดีใจที่ไม่ได้เจอข้าไม่เช่นนั้นเจ้าคงมีสภาพไม่ต่างกันหลินตงเนี่ยพูดออกมาเยาะเย้ยกลับไปเลย พอได้ยินคำพูดหลินหยางเทียนเนี่ยก็มีท่าทีแบบเฉยยังไงซะเขาไม่คิดจะเคลื่อนไหวอยู่แล้ว เขามองหวังจงที่อยู่อย่างนั้นเมื่อเห็นสภาพนั้นเขารู้อยู่แก่ใจว่าหวังจงแข็งแกร่งระดับไหนแต่หลินตงเนี่ยยังสามารถเอาชนะมาได้ทำให้หลินหยางเทียนเนี่ยรู้สึกกังวลกับความสามารถของหลินตงที่พุ่งทะยานเกินไปและตอนนี้สิ่งเดียวที่สามารถทำให้เขาชนะหลินตงได้ก็คือไพ่ตายที่เขาเก็บเอาไว้ คนที่เขามองว่ามดปลวกในตอนนั้นแต่ตอนนี้กลับสามารถมาเทียบชั้นกับเขาได้และถึงขนาดที่ว่าเขาต้องใช้ไพ่ตายเพื่อกำจัดเขาไม่กล้าประมาทแน่มั่วหลิงเองก็งงเหมือนกันว่ามาจากตระกูลเดียวกันแต่ทำไมไม่รักกันทำไมตีกันหลังจากนั้นก็เลยอนุมานได้ว่าสองคนนี้น่าจะมีความแค้นกันมาก่อน ฝ่าบาทกระหม่อมเป็นผู้ชนะในรอบสุดท้ายใช่หรือไม่หากเป็นเช่นนั้นขอให้ทรงประกาศผลการประลองด้วยพะยะค่ะ หลินตงเนี่ยบอกไปที่มั่วจิ้งเทียน ฮือๆแน่นอน เมื่อได้ยินคำพูดนี้มั่วจิ้งเทียนก็หัวเราะก่อนจะพูดต่อแต่กลับรู้สึกว่ามีคนกำลังปล่อยไอสังหารออกมาไอเด็กชั่วแกกล้าดียังไงทำให้หวังจงบาดเจ็บเช่นนี้วันนี้แกต้องชดใช้ด้วยชีวิตพอรู้สึกถึงเจตนาฆ่าของทางด้านหวังเหลยเนี่ยหวังเหลยก็ออกไปโจมตีทันทีและใช้กรงเล็บที่สามารถทำให้ก่อเกิดพายุกันหน่ำขึ้นมาได้และการโจมตีของจอมยุทธระดับเนียนผานับว่าสะเทือนฟ้าสะเทือนดิน หวังเหลยเองเนี่ยก็ไม่อาจกดอารมณ์แค้นไว้ได้ระหว่างความหวังอันยิ่งใหญ่กับความจริงเนี่ยมันผสมกันอยู่ เขาคิดจะสังหารหลินตงให้สิ้นซากเหมือนกัน โอเคครับเจอกันในคลิปหน้าแล้วกันนะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับหน้าบ๊ายบายไปแล้วเด้อ